หนังเปิดฉากด้วยฉากสุดสยองที่หญิงสาวชื่อเอวายืนอยู่ข้างหน้าต่างอพาร์ตเมนต์ เธอได้เห็นภาพอันน่าสยดสยองของการระเบิดของนิวเคลียร์ที่สร้างความเสียหายให้กับเมืองด้วยความตื่นตระหนกเซียมแฟนหนุ่มของเธอรีบดึงเธอออกไป และร่วมกับชาวบ้านคนอื่นๆ ด้วยความเร่งรีบ เพื่อหลีกหนีจากหายนะที่กำลังเกิดขึ้นขณะที่พวกเขาพบว่าลิฟต์ถูกครอบครอง พวกเขาวิ่งลงไปชั้นล่างอย่างสิ้นหวัง และมุ่งหน้าไปยังห้องใต้ดิน เพื่อหาที่กำบังจากการระเบิดที่อาจจะเกิดขึ้นอีกในการแข่งกับเวลาพวกเขาแทบจะไม่สามารถเข้าไปในห้องใต้ดินได้มิกกี้ชายที่อาศัยอยู่ที่นั่น พยายามปิดประตูให้ทันเวลา เพื่อป้องกันไม่ให้อากาศพิษ เข้ามาหลบภัยชั่วคราวท่ามกลางความวุ่นวายมีผู้พักอาศัยเพียงแปดคนจากอาคารอพาร์ตเมนต์ทั้งหมดที่สามารถไปถึงความปลอดภัยของชั้นใต้ดินได้ ซึ่งยังทำหน้าที่เป็นที่พักพิงสำหรับวางระเบิดของอาคารด้วยผู้รอดชีวิตเหล่านี้ ได้แก่เอวา และเซียมแฟนของเธอ มาริลินและเวนดี้ลูกสาวของเธอพี่น้องจอร์จและเอเดรียนกับเพื่อนของพวกเขาบอบบี้และเดวินผู้โดดเดี่ยวมิกกี้ ซึ่งรับหน้าที่เป็นผู้นำประกาศตัวเองว่าเป็นผู้ดูแลผู้รอดชีวิตกลุ่มนี้ เขาปิดประตูที่พักพิงอย่างแน่นหนาเตือนคนอื่นๆว่าอย่าเปิดมันไม่ว่าในกรณีใด ฮ่าฮ่า เวนดี้ซึ่งเป็นน้องคนสุดท้องเริ่มทุกข์ใจมากขึ้นจากสถานการณ์ที่ย่ำแย่นี้ ส่งผลให้มิกกี้ต้องเงียบปากเธออย่างรุนแรงจากนั้นผู้รอดชีวิตก็ตกใจกับเสียงอาคารอพาร์ตเมนต์ที่พังทลายลงเป็นซากปรักหักพังเหนือพวกเขา เมื่อเวลาผ่านไปกลุ่มนี้ยอมรับการครอบงำของมิกกี้และควบคุมสถานสงเคราะห์อย่างไม่เต็มใจ พวกเขากินถั่วที่เขาจัดหาให้ และนอนในบริเวณที่เขากำหนดขณะที่ไมกี้อยู่คนเดียวสามารถเข้าถึงห้องส่วนตัวของเขาได้ความตึงเครียดก็เพิ่มสูงขึ้นเมื่อจอร์จและบ๊อบบี้กระสันบกกระส่าย และเป็นกังวลเผชิญหน้ากับมิกกี้เกี่ยวกับการออกจากสถานสงเคราะห์สิ่งนี้นำไปสู่ความขัดแย้งสั้นๆ แต่รุนแรงสถานการณ์พลิกผันเมื่อพวกเขาได้ยินเสียงเคาะประตูขาดจากโลกภายนอก และไม่มีสัญญาณวิทยุ ในตอนแรกกลุ่มเชื่อว่าอาจเป็นทีมกู้ภัย และโต้ตอบด้วยความยินดีอย่างไรก็ตามมิกกี้ไม่เชื่อสถานการณ์จึงสั่งให้ปิดไฟกลุ่มคนถอยร่น เมื่อการปะทะรุนแรงขึ้น และในที่สุดประตูก็ถูกบังคับให้เปิด โดยกลุ่มชายติดอาวุธ ในชุดป้องกันอันตรายทางชีวภาพในความสับสนวุ่นวายที่ตามมาผู้บุกรุกติดอาวุธ จับเวนดี้ลูกสาวของมาริลินแล้วจากไป คนร้ายที่เหลือถูกเดวินและมิกกี้โค่นล้มในการเผชิญหน้ากันอย่างรุนแรงในระหว่างการต่อสู้เอเดรียนถูกยิงเข้าที่หน้าอกหลังจากที่ผู้โจมตีจากไปสมาชิกในกลุ่ม ต้องต่อสู้กับผลพวงของเหตุการณ์ที่กระทบกระเทือนจิตใจนี้ สถานการณ์ของพวกเขาตอนนี้ไม่ปลอดภัยมากยิ่งขึ้นไม่นานหลังจากความตึงเครียดทวีความรุนแรงขึ้น เมื่อมาริลินเริ่มกังวลมากขึ้นเกี่ยวกับการลักพาตัวเวนดี้ลูกสาวของเธอ โดยผู้บุกรุกลึกลับ ความโศกเศร้าและความสิ้นหวังอย่างรุนแรงของเธอทำให้กลุ่มต้องกักขังเธอไว้ในห้องเก็บของเพื่อความปลอดภัยของเธอเอง ในขณะเดียวกันเอเวอร์มีข้อสงสัยเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของเธอกับแซม และพบว่าตัวเองใกล้ชิดกับเอเดรียนมากขึ้นในขณะที่เธอดูแลบาดแผลจากกระสุนปืนของเขา ทั้งกลุ่มรู้สึกเสียใจอย่างยิ่งกับความโศกเศร้าของมาริลิน จึงตัดสินใจดำเนินการตามหาลูกสาวของเธอ พวกเขาเลือกจอร์จให้สวมชุดของทหารผู้เสียชีวิตคนหนึ่ง เพื่อพยายามแทรกซึมเข้าไปในดินแดนของศัตรู และค้นหาเวนดี้จอร์จออกจากศูนย์พักพิง โดยสวมชุดทหาร และก้าวเข้าไปในสภาพแวดล้อมที่ปกคลุมไปด้วยแผ่นพลาสติกอย่างน่าขนลุก แม้ว่าเขาจะฝืนใจแต่เขาก็ดำเนินไปอย่างกล้าหาญจนกระทั่งค้นพบพื้นที่ที่มีลักษณะคล้ายห้องทดลอง โดยใช้การปลอมตัวของเขาให้เกิดประโยชน์เขาเข้าไปในห้องแลบอย่างระมัดระวังโดยที่หัวใจของเขาจมลงเมื่อเห็นเวนดี้รวมถึงเด็กคนอื่นๆที่ได้รับการช่วยเหลือซึ่งถูกคุมขังอยู่ในกรงแลบอย่างไรก็ตามความคุ้มครองของเขาก็พังทลายลงในไม่ช้าเมื่อทหารตรวจสอบบัตรประจำตัวของเขาและพบว่าเขาเป็นคนแอบอ้าง ในการหลบหนีอย่างสิ้นหวังจอร์จสามารถสังหารทหารสองคนและกลับไปที่ศูนย์พักพิงได้การกลับมาของเขานำมาซึ่งข่าวร้ายเขาบอกกับมาริลินด้วยสีหน้าโศกเศร้าว่าเวนดี้ถูกฆ่าตายครู่ต่อมากลุ่มได้ยินเสียงประตูของพวกเขาถูกเชื่อมปิดจากด้านนอกซึ่งเป็นสัญญาณที่น่าสยดสยองว่าทหารตั้งใจจะดักพวกเขาไว้ข้างในจนตายจอร์จได้รับรังสีในระหว่างปฏิบัติภารกิจในไม่ช้าก็เริ่มแสดงอาการป่วยจากรังสีส่งผลให้สถานการณ์เลวร้ายภายในศูนย์พักพิงเมื่อเวลาผ่านไปกลุ่มเริ่มสงสัยในตัวมิกกี้โดยสงสัยว่าเขากักตุนอาหารโดยให้แต่ถั่วเท่านั้นความเป็นจริงอันไม่พึงประสงค์ของการถูกคุมขังของพวกเขายิ่งทนไม่ไหวอีกต่อไปเนื่องจากศพที่เน่าเปื่อยของทหารที่พวกเขาฆ่าไปก่อนหน้านี้มิกกี้คิดแผนการที่น่าสยดสยองในการกำจัดศพโดยการตัดพวกมันออกเป็นชิ้นๆแล้วโยนพวกมันลงในถังบำบัดน้ำเสียเขามอบหมายงานที่น่าสยดสยองนี้ให้กับบ๊อบบี้ซึ่งมีพฤติกรรมภายนอกที่แข็งกร้าวอย่างไรก็ตามลักษณะงานที่น่าสยดสยองส่งผลกระทบต่อบ๊อบบี้ทำให้เขาตัวสั่นและหน้าซีดอย่างเห็นได้ชัดจอร์จและมิกกี้ก้าวเข้ามาทำงานให้เสร็จอย่างไม่เต็มใจสถานการณ์ภายในสถานสงเคราะห์อย่างเมื่อกลุ่มเริ่มแตกสลายภายใต้ความเครียดจากสถานการณ์ที่เลวร้ายของพวกเขามาริลีนอารมณ์ไม่มั่นคงและโดดเดี่ยวหลังจากการสูญเสียลูกสาวของเธอมุ่งไปหาบ๊อบบี้ซึ่งมีแผลเป็นทางจิตใจจากการแยกชิ้นส่วนศพความบอบช้ำทางจิตใจร่วมกันทำให้พวกเขามีความสัมพันธ์ทางเพศความห่วงใยมาริลินเคยพยายามให้เหตุผลกับเธอแต่สภาพที่ไม่สบายใจของมาริลินกลับทำให้เธอแนะนำว่าเอวาควรสานต่อความสัมพันธ์กับจอร์จซึ่งแสดงความสนใจในตัวเธอเมื่อตระหนักว่าความพยายามของเธอไร้ประโยชน์เอวาจึงทิ้งมาริลินและบ๊อบบี้ไว้อย่างไม่เต็มใจ ความตึงเครียดทวีความรุนแรงขึ้นเมื่อเอวาสังเกตเห็นเดฟลินโผล่ออกมาจากห้องโดยมีปืนมุ่งหน้าไปยังห้องของมิกกี้ด้วยความอยากรู้อยากเห็นเธอติดตามและเป็นพยานให้มิกกี้ออกจากห้องเก็บของลับภายในที่พักของเขาเองเมื่อเผชิญหน้ากับเดฟลินด้วยจ่อมิกกี้จึงถูกบังคับให้เปิดเผยห้องที่ซ่อนอยู่อย่างไรก็ตามในเหตุการณ์พลิกผันที่น่าตกใจมิกกี้เอาชนะเดฟลินคว้าปืนและยิงเขาสาหัสเอวาเห็นความตื่นตระหนกของการฆาตกรรมและรีบๆไปแจ้งเตือนคนอื่นๆเมื่อถึงเวลาที่กลุ่มมาถึงมิกกี้ก็ปิดประตูและปิดบังห้องใหม่ด้วยผ้ากำบังเขาอ้างว่าเป็นการป้องกันตัวและยิงเดฟลินแต่คนทั้งกลุ่มกลับมีท่าทีสงสัยในที่สุดพวกเขาก็ค้นพบห้องที่ซ่อนอยู่และควบคุมมิกกี้ไว้บนเก้าอี้โดยต้องเผชิญกับกุญแจล็อกที่ประตูจอร์จและบ๊อบบี้หันไปทรมานมิกกี้เพื่อแยกรหัสแม้ว่าเอวาจะขอร้องให้หยุดแต่การทรมานก็ทวีความรุนแรงขึ้นจนกระทั่งมิกกี้ไม่สามารถทนต่อความเจ็บปวดที่นำไปสู่การเปิดเผยที่เก็บอาหารที่มิกกี้ซ่อนตัวจากกลุ่มในคืนนั้นได้อีกต่อไปทั้งกลุ่มดื่มด่ำไปกับงานเลี้ยงด้วยสิ่งของที่เพิ่งค้นพบโดยขังมิกกี้ไว้ในห้องอย่างไรก็ตามบรรยากาศเริ่มแย่ลงเมื่อจอร์จและบ๊อบบี้เริ่มแสดงคำพูดดูหมิ่นต่อมาริลินโดยรู้สึกรังเกียจและไม่พอใจกับพฤติกรรมของพวกเขาไอเวอร์ออกจากการชุมนุมการเปลี่ยนแปลงภายในสถานสงเคราะห์เปลี่ยนแปลงไปอย่างมากเมื่อจอร์จและบ๊อบบี้เข้าควบคุมโดยปฏิบัติต่อมาริลินเป็นวัตถุทางเพศและผลักไสคนอื่นๆให้มีบทบาทรองเมื่อความเป็นจริงงานโหดร้ายของสถานการณ์แย่ลงไอเวอร์และเอดรีแอนพบความปลอบใจในบริษัทของกันและกันโดยแบ่งปันเครื่องดื่มเป็นครั้งคราวเมื่อเรื่องราวดำเนินไป บ๊อบบี้ยืนยันอำนาจที่เพิ่งค้นพบนำมิกกี้ไปหาเอวาและแซมประกาศว่ามิกกี้เป็นความรับผิดชอบของพวกเขาแล้วสถานการณ์จะล่อแหลมมากขึ้นในช่วงเวลาแห่งความเมตตาเอวาแบ่งปันน้ำของเธอกับมิกกี้ที่ถูกผูกไว้มิกกี้ฉวยโอกาสขอให้เอวาแก้มัดเขาเมื่อเธอปฏิเสธเขาก็โน้มตัวเข้ามาบอกความลับมีปืนซ่อนอยู่ในห้องของเขาที่จอดและบ๊อบบี้มองข้ามการเปิดเผยนี้จุดประกายความหวังอันริบหรี่ในตัวเอวาเธอมองว่าปืนเป็นหนทางที่มีศักยภาพในการป้องกันตนเองจากพฤติกรรมที่อันตรายและคาดเดาไม่ได้ของจอร์จและบ๊อบบี้เพิ่มมากขึ้นเอวาเล่าให้แซมฟังเกี่ยวกับปืนที่ซ่อนอยู่โดยกระตุ้นให้เขาไปเอามันกลับมาเนื่องจากความแข็งแกร่งทางร่างกายของเขาอย่างไรก็ตามแซมซึ่งยึดมั่นในหลักการและอาชีพเดิมของเขาปฏิเสธความคิดที่เขายืนกรานว่าแม้ว่าพวกเขาจะได้ปืนมาพวกเขาก็จะไม่หันไปใช้ความรุนแรงเพราะพวกเขาโดยพื้นฐานแล้วแตกต่างจากคนอื่นๆต่อมาขณะที่แซมไปดื่มรวมกับจอร์จและบ๊อบบี้เอวาถูกบีบบังคับให้นั่งเล่นเกมแห่งความจริงหรือกล้ากับพวกเขาการซักถามของจอร์จทำให้เอวาตกอยู่ภายใต้ความสนใจที่ไม่สบายใจแต่เธอแสดงความรักต่อแซมซึ่งสร้างความสนุกสนานให้กับทั้งคู่เป็นอย่างมากสถานการณ์บานปลายเมื่อจอร์จและบ๊อบบี้เรียกร้องให้แซมแยกศพของเดฟลินในถังบำบัดน้ำเสียการปฏิเสธของแซมทำให้พวกเขาต้องใช้กำลังและเอวาก็เข้ามาแทรกแซงอ้อนวอนให้พวกเขาปล่อยตัวเขาพวกเขาบังคับให้เอวาทำภารกิจอันน่าสยดสยองแทนโดยขู่ว่าจะทำร้ายแซมหากเธอไม่ปฏิบัติตามเอวารู้สึกฟุ้งซ่านและอ่อนแอจากความเจ็บปวดมิกกี้สังเกตเธอเร่งเร้าให้เธอครอบครองปืนโดยเร็วที่สุดนอกจากนี้เขายังเผยว่ามีทางหลบหนีจากที่พักพิงผ่านถังบำบัดน้ำเสียได้อย่างไรก็ตามไอเวอร์ออกจากมิกกี้อีกครั้งโดยไม่มัดเขาขณะที่จอร์จแสดงสัญญาณของการแผ่รังสีผมของเขาเริ่มร่วงหล่นซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของความสามัคคีและการปฏิเสธเขาโกนผมที่เหลือออกและทำแบบเดียวกันกับบ๊อบบี้ความทุกข์ของเอวาทวีความรุนแรงมากขึ้นเมื่อเธอเข้าไปในห้องเก็บอาหารซึ่งปัจจุบันอ้างว่าเป็นดินแดนของจอร์จและบ๊อบบี้ที่นั่นเธอค้นพบที่นิ่งเฉยและนำพาเธอไปสู่ข้อสรุปอันน่าสะเทือนใจที่ว่าพวกเขาได้ฆ่าเธอเอาชนะความเศร้าโศกเธอจึงหนีออกจากห้องทั้งน้ำตาเอเดรียนเห็นความปวดร้าวของเอวาเต็มไปด้วยความสำนึกผิดและความโกรธไม่สามารถประนีประนอมกับการมีส่วนร่วมของพี่ชายในการกระทำอันมุ่งร้ายดังกล่าวในช่วงเวลาวิกฤตได้เอวาตกอยู่ในความสิ้นหวังจึงวางแผนนำปืนที่ซ่อนอยู่ออกจากห้องของมิกกี้เธอสร้างทางเบี่ยงโดยการตัดไฟฟ้าทำให้ที่พักพิงตกอยู่ในความมืดเธอสั่งให้แซมใช้โอกาสนี้ไปเอาปืนโดยแจ้งตำแหน่งที่แน่นอนให้เขาทราบตามที่คาดไว้บ๊อบบี้รู้สึกหงุดหงิดกับไฟดับกระทันหันเมื่อจับจังหวะได้เอเวอร์ก็เข้าไปในห้องเพื่อหันเหความสนใจของจอร์จโดยมีแซมติดตามเธอไปหยิบปืนออกมาอย่างไรก็ตามแผนกลับพบกับความยุ่งยากอย่างรวดเร็วแซมพยายามจะเข้าไปในห้องบ๊อบบี้ถูกจับได้ซึ่งตั้งคำถามถึงการปรากฏตัวของเขาแซมคิดอย่างรวดเร็วและอ้างว่าเขากำลังค้นหาอาหารเนื่องจากความหิวบ๊อบบี้ในการแสดงอำนาจที่น่ารำคาญเริ่มแสดงท่าทีก้าวร้าวและเป็นสัตว์ต่อแซมในขณะเดียวกันสถานการณ์ของไอเวอร์กลายเป็นอันตรายเมื่อจอชที่ไม่สามารถควบคุมได้เริ่มสัมผัสเธออย่างไม่เหมาะสมแม้ว่าเธอจะพยายามปัดเป่าเขาก็ตามจอชมีพลังและก้าวร้าวมากขึ้นเรื่อยๆโดยพยายามจะล่วงละเมิดทางเพศเธอด้วยท่าทีสิ้นหวังเอวาคว้าสิ่งของจากโต๊ะแล้วโจมตีจอร์จเพื่อพยายามหลบหนี อย่างไรก็ตามการหลบหนีของเธอถูกขัดขวางเมื่อจู่ๆไฟก็เปิดขึ้นอีกครั้ง ซึ่งเกิดจากเอเดรียน โดยไม่ได้ตั้งใจซึ่งไม่รู้ถึงแผนของเอวา และแซมในอีกส่วนหนึ่งของสถานสงเคราะห์แซมต้องอดทนต่อพฤติกรรมน่าอัปยศสูของบ๊อบบี้จึงจัดการยึดปืนได้ และชี้ไปที่บ๊อบบี้บังคับให้เขาถอยออกไปเมื่อเอวาวิ่งออกจากห้อง เมื่อจอร์จไล่ตามเธอพบว่าแซมจับบ๊อบบี้จ่ออยู่จอร์จเมื่อเห็นความขัดแย้งใกล้เข้ามาแซมก็เกิดอาการเสียสมาธิไปชั่วขณะท่ามกลางความสับสนวุ่นวายเอวารีบเสนอแนะให้แซมส่งปืนให้เอเดรียนอย่างไรก็ตามแซมซึ่งถูกครอบงำด้วยความอิจฉาและความเข้าใจผิดจึงยิงเอเดรียนสาหัสด้วยการตอบสนองอย่างรวดเร็ว เอวาเชือดคอของบ๊อบบี้จากด้านหลังฆ่าเขาแล้วรีบวิ่งไปยังจุดที่มิกกี้ถูกมัดไว้จอร์จไล่ตามเอวา แต่เมื่อมาถึงเขาพบว่าเธอแก้มัดมิกกี้แล้วมิกกี้จึงคว้าจังหวะนั้นไว้ เพื่อแก้แค้นด้วยการยิงจอร์จในช่วงเวลาสำคัญของเรื่องสถานการณ์วุ่นวายจนจอร์จได้รับบาดเจ็บและหมดหวังคว้าตะเกียงน้ำมัน เอวาและมิกกี้เฝ้าดูเขาอย่างระมัดระวังไม่ทันระวังตัวเมื่อจู่ๆจอร์จก็โยนตะเกียงลงบนพื้นทำให้เกิดเปลวไฟอันรุนแรงที่ลุกลามไปทั่วห้องอย่างรวดเร็ว และจุดไฟเผาตัวเองแซมฟื้นคืนสติท่ามกลางความวุ่นวาย และช่วยเหลือมิกกี้ในการพยายามดับไฟที่ลุกลามอย่างรวดเร็ว ขณะที่ห้องเต็มไปด้วยควันหนาทึบจากน้ำมันเอวา จึงตัดสินใจหลบหนีเพียงเสี้ยววินาทีเธอรีบวิ่งไปที่ห้องที่มิกกี้เคยครอบครองมาก่อน โดยปิดประตูดังปังตามหลังเธอแยกตัวออกจากมิกกี้ และแซมอย่างมีประสิทธิภาพในสภาวะตื่นตระหนก และดูแลตัวเองอีวาถอยกลับเข้าไปในที่พักพิงมุ่งหน้าไปที่ห้อง โดยเก็บถังบำบัดน้ำเสีย และชุดป้องกันอันตรายทางชีวภาพ เธอล็อกประตูรวมอย่างรวดเร็ว และปิดผนึกมิกกี้ และแซมไว้อีกด้านหนึ่งได้อย่างมีประสิทธิภาพในขณะที่เธอทำท่าระเบิดจนหัวใจแทบระเบิดก่อนที่จะบุกเข้าไปในห้องน้ำและถังบำบัดน้ำเสียเทเอาไว้ผ่านความโสโครก และในที่สุดก็พบบันไดที่พาเธอออกจากที่พักพิง และออกสู่โลกภายนอกเอวา ต้องเผชิญกับความเป็นจริงอันน่าสยดสยองของเมืองที่ถูกทำลายล้างซึ่งเป็นภูมิประเทศที่รกร้างไร้ชีวิต ฉากสุดท้ายแสดงให้เห็นว่าเอวายืนอยู่ท่ามกลางซากปรักหักพังสีหน้าของเธอชา และไร้อารมณ์เธอหลงทาง จนไม่มีทางหันกลับมาหลังจากอดทนต่อการทดลองอันน่าสยดสยองในสถานสงเคราะห์ภาพยนตร์ปิดท้ายด้วยภาพหลอนนี้ ปล่อยให้ชะตากรรมของเอวาไม่แน่นอนท่ามกลางโลกที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างไม่อาจเปลี่ยนแปลงจากหายนะ
เมื่อระเบิดนิวเคลียร์แตกโลกล่มสลาย ผู้คนต้องหนีเอาชีวิตรอด แห่วิ่งหลบเข้าไปในบังเกอร์ใต้ดิน และเหลือรอดชีวิตเพียงแค่ยิบมือเดียว เอวาเธอคือหนึ่งในผู้มีชีวิตรอดในหลุมหลบภัย แต่ต้องมาเจอภัยสังคมมืดในโลกแห่งนี้ ท่ามกลางชายฉกรรจ์ไร้กฎหมายพร้อมจันจะยึดเธอเมื่อมีโอกาสเธอต้องหนีเอาตัวรอดออกมาให้ได้ แต่สุดท้ายความจริงโหดร้ายรอเธออยู่ เมื่อโลกใบนี้ไม่มี ที่ให้ไปแล้วเต็มไปด้วยสารกัมมันตภาพรังสีโอ้อา ว่า ตายหาแน่มึง เมื่อรักใบนี้ไม่มีที่ให้ไปแล้ว เต็มไปด้วยสารกัมมันตภาพรังสี โอ้อา อา ตายหาแน่มึง